สวัสดีค่ะ พี่นกเข้าใจว่าช่วงนี้นะคะ ที่เมืองไทยก็อาจกำลังประสบปัญหากับโควิดรอบที่สามอยู่ใช่ไหมพี่นกได้รับ inbox จากน้องคนหนึ่งนะคะ ถามมาว่าพี่นกแล้วสถานการณ์โควิดที่ที่พี่นกอยู่เป็นยังไงบ้างนะคะ พี่นกก็เลยคิดว่าเออมันเป็นไอเดียมันเป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันที่จะได้มาเล่าสู่กันฟังเนาะว่าตอนนี้เนี่ยประเทศอื่นๆเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ พี่นกก็เลยไปทำการบ้านค่ะรวบรวมมาจากสาวๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ที่พี่นกดูแลอยู่แล้วก็ไปเป็นมาดามอยู่ประเทศนู้นประเทศนี้ รวมไปถึงหนุ่มๆบางคนที่อยู่ในการดูแลของพี่นกด้วย ก็ list มาได้ค่อนข้างครอบคลุม ก็ประมาณว่าได้มาคือประเทศฝรั่งเศสนะคะ ฝรั่งเศส สวิตเซอร์แลนด์ นอร์เวย์ อังกฤษ แล้วก็ ยู เอส ยู เอส มีสามคนนะ จะอยู่แมนฮัตตันหนึ่งคน แล้วก็อยู่ในฟลอริดาอีกสองคนนะคะ รวมไปถึงออสเตรเลียด้วย ดังนั้นวันนี้นะคะ เรามาคุยกันในเรื่องของประเทศอื่นๆ เขาเป็นยังไงกันบ้างในการรับมือกับช่วงนี้ วัคซีนก็เริ่มเข้ามากันแล้ว เขามีปัญหาเรื่องวัคซีนกันบ้างหรือเปล่า แล้วเขาใช้วัคซีนอะไรในการ ฉีดให้ประชาชนนะคะ เรามาดูกันที่ในเรื่องของโซนสีต่างๆก่อนดีกว่านะ ในฝรั่งเศสกับอิตาลีเนี่ยจะคล้ายๆกันคือเราใช้ color code ค่ะในการบอกว่าโซนไหนเนี่ย serious โซนไหนเริ่ม จะดีขึ้นนะคะ ตอนนี้หลายๆโซนในประเทศอิตาลีแล้วก็ในฝรั่งเศสจะเป็นในโซนสีเหลือง ก็คือยังไม่ถึงกับปล่อยขาว แต่ ก็สามารถออกไปนอกบ้านได้แล้ว แล้วก็แบบไปทานอาหารที่ร้านได้แล้ว คือนั่งกลางแจ้งอะไรเงี้ยนะคะ รวมไปถึงในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เพื่อนพี่นกเล่าให้ฟังว่าในสวิตเซอร์แลนด์เขาจะไม่ใช้ในเรื่องของ color code เข้ามาบอกเล่าว่า โซนไหนเป็นยังไง แต่ว่า ด้วยความที่ประเทศเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนะคะ เขาก็จะรอฟังอัปเดตจาก รัฐบาลนะคะว่าตอนนี้มี restriction อะไรบ้าง มีข้อกำหนดข้อห้ามอะไรบ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับขั้นว่าเป็น เคอร์ฟิวหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นการฟังจาก ส่วนที่บริหาร แต่ก็ไม่มี color code หรือว่ามีโซนสีต่างๆนะคะ มาดูที่ประเทศอังกฤษกันบ้าง ในประเทศอังกฤษก็ไม่มีการใช้ color code หรือว่า โซนแบ่งแยกตามสี แต่จะแบ่งด้วย คะแนนนะคะ หนึ่งถึงห้า ว่าโซนไหนที่หนักสุดก็คือ ห้า นะ ตอนนี้โซนส่วนใหญ่ในประเทศอังกฤษนะคะ จะอยู่ใน หมายเลขสอง ก็คือไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ละ คล้ายๆกับในยุโรปอย่างอิตาลีหรือว่าฝรั่งเศสที่เราบอกว่าเป็นโซนสีเหลืองในอังกฤษก็จะเป็นโซนเลขสอง ก็คือค่อนข้างที่จะรีแลกซ์แล้วแหละ คนสามารถออกไปใช้ชีวิตนอกบ้านได้ แต่ยังต้องใส่หน้ากากนะคะ แล้วก็ยัง เคารพในเรื่องของระยะห่างระหว่างกัน คือยังพยายามไม่ให้การ์ดตกนั่นเองนะคะ มาดูที่อเมริกากันบ้างนะ ที่อเมริกาก็คล้ายๆกันเลย คือสามารถออกไปใช้ชีวิตนอกบ้านได้แล้วนะคะ แต่ทุกคนก็ยังพยายามที่จะอยู่ห่างๆกันอยู่นะ แล้วก็ ในส่วนของออสเตรเลียนะคะ พี่นกได้ feedback มาจากน้องคนหนึ่งที่อยู่ที่นั่น ก็คือเขาบอกว่ามันเหมือนแทบไม่มีโควิดอยู่แล้วใน community เพราะว่า เขาเองก็ไม่แน่ใจ บังเอิญว่าเป็นการสัมภาษณ์เนาะ เขาเองก็ไม่แน่ใจว่าโซนของเขาจะเรียกเป็นโซนสีขาวได้หรือยัง เพราะว่า เหมือนกับ เป็น community ที่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องโควิดอีกแล้ว เหมือนกับว่าก็อยู่กันไปปกตินะ อันนี้คืออัปเดตของเสียงที่พี่นกได้มาจากทางฝั่งเมลเบิร์นนะคะ คราวนี้มาดูกันสิว่าข้อที่สอง รัฐบาลในประเทศนั้นๆช่วยอะไรประชาชนบ้าง อ่า คงจะเป็นอีกข้อหนึ่งที่เราเองก็กำลังแบบว่ามีคำถามมากมายกับ การบริหารประเทศของเรานะคะ เรามาดูกันสิว่าประเทศอื่นๆเวลาประสบปัญหาโควิดเนี่ย เขาได้รับการช่วยเหลืออะไรจากรัฐบาลบ้าง แล้วก็มีความยุ่งยากไหม รัฐบาลมีความจริงใจในการช่วยเหลือแค่ไหนนะคะ เรามาดูกันที่ประเทศ อิตาลีกับฝรั่งเศสก่อน ก็จะคล้ายๆกันอยู่แล้วค่ะ คือ กิจการที่ปิดไปก่อนก็คือในจะเป็นในส่วนของร้านอาหารใช่ไหมคะ แต่กิจการที่ ยังสามารถเปิดได้อยู่อะค่ะ เขาก็ยังไม่ได้รับเงินค่าชดเชยอะไร แต่ว่าอย่างโรงแรมร้านอาหารอะไรเงี้ยที่ปิดไปแล้วนะคะ ทาง ทางรัฐบาลค่ะ เขาก็จะมีในส่วนของ ค่าชดเชยให้ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย ตรงเนี้ยก็เหมือนกันเลย ถ้าเป็นคุณเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ที่มีขนาดแบบไม่ใหญ่มาก อย่าง เจ้าของกิจการที่แบบ มีขนาดเล็กที่ที่รู้อยู่แล้วว่าไม่ได้มีแบบ เงินทุนเยอะอะไรเงี้ยที่จะพอจะหมุนได้อะไรเงี้ยค่ะ รัฐบาลจะช่วย แต่ว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัทที่เพิ่งเปิด ก่อนโควิด แล้วยังไม่ถึงปีภาษีอะค่ะ มันก็จะไม่สามารถมีตัวเลขมาชี้แจงให้รัฐบาลเนี่ยเป็นรายได้ที่แน่นอนในปีภาษีได้ ทำให้รัฐบาลเองก็สามารถไม่สามารถช่วยได้นั่นเองนะคะ มาที่ประเทศนอร์เวย์เหมือนกัน ประเทศนอร์เวย์เนี่ยเขาจ่ายเงินค่า ค่าเงินเดือนที่หายไปอะค่ะให้ถึง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าเราเคยได้เคยได้เงินเดือนร้อยหนึ่งแล้วมันหายไปจากร้อยเนี่ยค่ะ รัฐบาลจ่ายให้ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วการช่วยเหลือนี้นะคะ ในประเทศนอร์เวย์ยังยังได้รับการช่วยเหลืออยู่จนถึงเดือนตุลาคมของปีนี้ นะคะ จ่ายกันยาวๆเลยนะ ประชาชนก็จะได้ไม่ต้องกังวล แล้วก็ให้ความร่วมมือกับการควบคุมโรค คือไม่ต้องแบบว่า ดิ้นรนออกไปทำงานอะไรนะ อยู่บ้านเฉยๆ ฉันจ่ายเงิน เงินเดือนให้นะคะ คราวนี้มาดูในประเทศอังกฤษบ้าง ในประเทศอังกฤษก็คล้ายกันก็คือ รัฐบาลเนี่ยจะช่วยสำหรับคนที่สูญเสียรายได้นะคะ แล้วก็ช่วย กิจการด้วยเจ้าของกิจการกับรัฐบาลนะคะก็คือสมมุติว่าเราเป็นลูกจ้างในบริษัทหนึ่ง นะคะได้เงินเดือนหนึ่งร้อยปอนด์ละกัน รัฐบาลเนี่ยจะจ่ายให้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนบริษัทของเราเนี่ยจะจ่ายค่าจ้างให้เราอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนึกออกไหมคะดังนั้นเนี่ย นี่เป็นนโยบายที่ช่วยมนุษย์เงินเดือน โดยรัฐบาลแล้วก็ บริษัทที่เราทำงานอยู่ โดยบริษัทเองก็เหมือนกับว่าได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลด้วยในการที่จะเก็บพนักงานไว้นะคะโดยที่ไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินเดือน ทั้งหมดเพราะว่ารัฐบาลช่วยจ่ายเงินเดือนนะคะมาดูที่ประเทศอเมริกากันบ้างนะที่อเมริกาเวลาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะคะเขาก็มีระบบในการช่วยเหลือคนก็คือเรียกว่า stimulus check นะคะคือมีการจ่ายเงินให้คนที่สูญเสียรายได้นั่นแหละแล้วก็ทุกๆเดือนเนี่ยก็จะได้และจนปัจจุบันก็ยังได้รับอยู่นะคะแต่ จะช่วยเหลือเฉพาะคนที่มี หลักฐานการจ่ายภาษีเท่านั้นนะคะถ้าทำงานโดยที่ไม่มีหลักฐานการได้มาของรายได้หรือไม่มีการเสียภาษีก็ไม่สามารถทำให้รัฐเนี่ยจ่ายเงินชดเชยหรือช่วยเหลือให้ได้แล้ววิธีการไม่ได้ยุ่งยากเพราะว่า ดูรัฐบาลเขาแบบ คือใช้ระบบ Database เนาะคนในประเทศเยอะแยะอะไรเงี้ยเขาก็ส่งเช็คไปให้เลยตามที่อยู่ที่แจ้งไว้หรือว่า คือมันไม่ใช่เป็นการที่แบบประชาชนต้องมาลงทะเบียนถามหาสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะในส่วนของประเทศออสเตรเลียนะคะเขาจะเรียก การช่วยเหลือจากรัฐบาลนี้ว่า Job Keeper Job Keeper คือเป็นการที่รัฐบาลนะคะช่วยเหลือผู้ประกอบ ผู้ประกอบการรวมไปถึงลูกจ้างด้วยนะคะเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยจะจ่ายเงินชดเชยตรงนี้ให้กับลูกจ้าง ทำให้เจ้าของกิจการเองเนี่ยก็มี มีความกดดันน้อยแล้วก็ยังยังสามารถที่จะเก็บลูกจ้างไว้กับเราได้คือไม่ต้องมีปัญหาปวดหัวว่าเอ้ยไม่มีเงินที่จะจ้างต่อนึกออกไหมคะมันก็เป็นเหมือนเป็นการที่ช่วยเหลือทำให้กิจการเนี่ยยังอยู่ได้และลูกจ้างก็ยังมีรายได้และมีงานทำไงเพราะว่ายังไม่ได้เสียงานไปมาดูกันที่ว่าเรื่องของวัคซีนบ้างดีกว่าว่าประเทศต่างๆเขามีวัคซีนอะไรกันบ้างแล้วมีตัวเลือกให้เราเลือกได้หรือเปล่านะคะมาดูที่ประเทศฝรั่งเศสก่อนพอดีว่าน้องคนที่พี่นกสัมภาษณ์นะคะไม่ได้ลงรายละเอียดว่า วัคซีนชื่ออะไรบ้างแต่ว่าในอิตาลีนะคะก็น่าจะคล้ายกันคืออิตาลีจะใช้ในไซเฟอร์โมเดนาแล้วก็แอสตราเซเนกานะคะมีสามตัวเหมือนกันในอิตาลีแต่ว่าเราก็ไม่ได้สามารถเลือกได้นะคะเพราะว่าการที่จะไปฉีดวัคซีนเนี่ยมันอยู่ที่ดุลพินิจของแพทย์ด้วยค่ะว่าเราเนี่ยสุขภาพร่างกายเนี่ยมันจะ มีผลกระทบตรงไหนหรือเปล่า หรือว่าด้วยอายุหรือสุขภาพเนี่ยมันจะเหมาะกับวัคซีนตัวไหน แพทย์จะเป็นคนเลือกให้นะคะ เเหมือนกันกับที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ จะมีไซเฟอร์แล้วก็มีโมเดอร์นาแล้วก็มีจอห์นสันแอนด์จอห์นสันซึ่งตอนนี้ที่ใช้มากที่สุดจะเป็นไซเฟอร์กับโมเดอร์นาในสวิตเซอร์แลนด์ แต่ว่าก็ไม่สามารถเลือกได้เหมือนกันว่าเราเข้าไปแล้วเราอยากจะฉีดตัวไหนนะคะ อยู่ที่ดุลพินิจของแพทย์ค่ะ มาที่ประเทศนอร์เวย์ ประเทศนอร์เวย์คล้ายกันเลย คือเอ่อ เมื่อก่อนนี้จะมีตัว Johnson and Johnson แล้วก็ AstraZeneca นะคะ แต่ตอนนี้ที่นอร์เวย์ใช้มากที่สุดคือเป็นไซเฟอร์ แล้วก็ ถ้าใครไม่ต้องการฉีดวัคซีนก็สามารถปฏิเสธได้นะคะ ในประเทศอังกฤษนะคะ ก็จะมี สามสี่ ยี่ห้อให้เลือกเหมือนกัน แล้วก็ ไม่สามารถเลือกได้ ก็จะขึ้นอยู่กับเกณฑ์อายุค่ะว่าคุณอายุประมาณนี้จะเหมาะกับวัคซีนตัวไหนนะคะ มาที่ประเทศอเมริกานะคะ ก็จะมีวัคซีนไซเฟอร์ โมเดอร์นา แล้วก็จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ไม่สามารถเลือกได้เหมือนกันนะ จะอยู่ที่ดุลพินิจของแพทย์นะคะ ที่ ยู เอส เนี่ยตอนที่วัคซีนออกมาใหม่ๆนะคะ ประชาชนก็ไม่ได้ให้ความมั่นใจนะ แล้วก็มี ผู้หญิงคนนี้ค่ะที่พี่นกเอามาให้ดูหน้าจอนะคะ เอ่อเขาเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาวัคซีนนะคะ เขาก็ลงมา บอกประชาชนเองเลยว่าฉีดได้นะ ปลอดภัยนะ เขาเป็น ส่วนหนึ่งในการพัฒนาวัคซีนตัวนี้นะ แล้วเขาก็อยากจะให้ประชาชนเนี่ยมีความมั่นใจในตัววัคซีนแล้วก็ไปฉีดซะนะ เนี่ยก็เป็นการช่วยกันรณรงค์นะ ทำให้ประชาชนเนี่ยได้รับวัคซีนได้เร็วที่สุดและมากที่สุดนะคะ เพราะการที่เรามีภูมิคุ้มกันหมู่หรือว่าประชาชนติดเชื้อน้อยลงมากที่สุด หมายความว่าเราจะสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ได้เร็วขึ้น แล้วก็ดำเนิน ธุรกิจอาชีพอะไรต่างๆได้เร็วขึ้นด้วยนะคะ มาในส่วนของประเทศออสเตรเลีย ประเทศออสเตรเลียนะคะ เขาก็จะมีไซเฟอร์ ให้สำหรับ health worker แล้วก็ถ้าเกิดเป็นคนที่อายุมากแล้วนะคะ ก็จะใช้ AstraZeneca นะคะ ออสเตรเลียเองก็เป็นประเทศที่ผลิตไซเฟอร์ด้วยนะ อันนี้พี่นกก็เพิ่งรู้นะ เพราะน้องที่ออสเตรเลียบอกมานะคะ แล้วก็โมเดอร์นาเนี่ยก็กำลังจะเข้ามาในประเทศออสเตรเลียเร็วๆนี้นะคะ ที่ออสเตรเลียสามารถเลือกได้ แต่น้องคนที่พี่นกสัมภาษณ์เองก็ไม่แน่ใจว่าเลือกได้ในที่นี้เนี่ย คือประชาชนสามารถบอกได้ว่าเลือกได้ฉีดหรือไม่ฉีด หรือหมายความว่าเลือกตัววัคซีนได้ว่าประชาชนต้องการตัวไหนนะคะ มาดูในส่วนของ ขั้นตอนในการได้รับวัคซีนบ้างดีกว่า ขั้นตอนในการได้รับวัคซีนนะคะ พี่นกจะแยกออกมาเป็นสองอย่างนี้ ง่ายๆเลยนะ มันจะมีประเทศที่ประชาชนเป็นคนขวนขวาย เข้าหาเข้าถึงบริการนี้ กับประเทศที่ ประชาชนอยู่เฉยๆ เดี๋ยวฉันเข้าหาคุณเองก็คือรัฐบาลเข้าหาเราเองนะคะ ก็คืออย่างประเทศอิตาลีประเทศฝรั่งเศสนะคะ ประชาชนค่ะ ต้องขวนขวายนิดนึงเข้าไป login นู่นนี่นั่นนะคะ เพื่อเข้าไปใช้บริการ รับวัคซีนหรือว่าเข้าไป register ออนไลน์นะคะ ถ้าเป็นที่สวิตเซอร์แลนด์ก็เหมือนกันค่ะ ประชาชนต้องเข้าไป login ผ่านอินเทอร์เน็ต แล้วก็เข้าไปลงทะเบียนเหมือนกันนะคะ โดยแน่นอน priority ก็จะให้คนที่อายุมากกว่าก่อนอะไรเงี้ย อันนี้เราไม่ลงในรายละเอียด แต่เรามาดูกันทีว่ามีประเทศไหนบ้างที่ประชาชนไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วรัฐบาลเนี่ยเขาจัดการให้เรียบร้อย อ่ะอย่างเช่นเยอรมนีนะคะ นี่พี่นกก็เคยถามเพื่อนมาตั้งแต่ตอนสมัยวัคซีนเข้ามาใหม่ๆ ปลายปีบอกว่าเฮ้ยที่วัคซีนเธอทำยังไงอะไรเงี้ยเขาบอกว่า รัฐบาลบอกเลยว่าเธออยู่เฉยๆ ฉันจะไปหาคุณเอง นั่นหมายความว่าประชาชนอยู่เฉยๆ รัฐบาลจะแจ้งเองเมื่อถึงเวลาหรือเมื่อถึงคิวของคุณนะคะ กลับมาที่ประเทศที่ประชาชนอยู่เฉยๆอีกก็คือนอร์เวย์ นอร์เวย์เนี่ยรัฐบาลนะคะจะติดต่อประชาชนไปเองผ่าน เอส เอ็ม เอส ว่าตอนนี้ถึงคิวของคุณแล้วนะ ถึงอายุเกณฑ์ของคุณแล้วนะ มาลง appointment ซะ เพื่อจะได้รับวัคซีนนะคะ ที่ประเทศอังกฤษก็เหมือนกัน คือประชาชนเนี่ยอยู่เฉยๆ เดี๋ยวรัฐบาลนะคะติดต่อมาเอง ส่ง เอส เอ็ม เอส มาว่าตอนนี้นะคะคิวในการรับ วัคซีนเนี่ยมันเป็นช่วงที่คุณอายุของคุณเกณฑ์ของคุณแล้วนะ ให้ไปลงให้ไปเข้าคิวรับวัคซีนได้แล้วอะไรเงี้ย จะเป็นเรื่องของภาครัฐนะคะ ติดต่อมาเอง ส่วน ในประเทศ อเมริกานะคะ ก็จะเป็นของประชาชนค่ะ เข้าไปใช้บริการเหมือนกัน ก็คือเข้าไปลงทะเบียนเป็นประชาชนนะคะ ในการที่จะขวนขวายเข้าไปหา service ตัวนี้ เช่นเดียวกันกับประเทศออสเตรเลีย ซึ่งจะเป็นประชาชนนะคะ เข้าไปลงทะเบียน login ออนไลน์เพื่อรับวัคซีนตัวนี้ มาที่ข้อสุดท้ายกันบ้างดีกว่า พี่นกถามไปว่า โควิดเนี่ยกระทบอะไรคุณมากที่สุด รวมไปถึงสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากโควิดหรือ new perspective จากตรงนี้อะไรบ้างนะคะ ส่วนใหญ่ตอบมาคล้ายๆกันคือการที่ กระทบการใช้ชีวิตในในช่วงแรกๆ ก็คือจากที่เคยไปไหนได้ง่ายๆ เคยไปท่องเที่ยว เคยติดต่อเพื่อนได้ง่ายๆ ก็กลายเป็นว่าทำอะไรได้ไม่เหมือนเดิม บางคนก็เสียรายได้เสียงานไป แต่ข้อดีหรือ new perspective ที่ เรามองเห็นกันในช่วงของ หนึ่ง ปีกว่าๆ เกือบ สอง ปีที่ผ่านมาก็คือการได้กลับมาใช้ชีวิตที่มันเบสิกทำให้เรารู้สึกและตระหนักว่าจริงๆ แก่นแท้แก่นความสุขของในชีวิตอะค่ะ มันไม่ได้เป็นอะไรที่สวยหรู มันไม่ใช่เป็นการไปเที่ยวทริปต่างๆ แต่มันเป็นการใช้เวลา quality time อยู่กับคนที่สำคัญในชีวิต แล้ว โควิดได้ให้ perspective อะไรใหม่ๆกับผู้ฟังของพี่นกบ้างหรือเปล่านะคะ ท้ายวิดีโอนี้นะคะพี่นกจะพาไปเดินเล่น จะได้เห็นบรรยากาศว่าตอนนี้นะคะ คนอิตาลีเขาก็ออกมาเดินเล่นกันแล้ว อากาศดีมากเลยนะ แต่ก็ยังใส่หน้ากากกันอยู่ การ์ดอย่าตกนะคะที่รัก บ๊ายบาย
เจ้าเจ้า ดิชาไลลาเคลลี่หน่อยสิ วันนี้น้องไปเล่นไหนมา น้องเจอกระต่ายน้อยกี่ตัว เจอไหม ไม่เจอ กระต่ายวิ่งเร็วกว่าใช่ไหม กระต่ายวิ่งเร็วกว่าใช่ไหม
ก็พามาให้ดูค่ะว่าบรรยากาศแถวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาก็เริ่ม relax กันแล้วนะคะ ได้ออกมาทานข้าวนอกบ้าน ได้ออกมาใช้ เวลาวันเสาร์อาทิตย์นะคะกับ ครอบครัวเนาะเรายังต้องใส่หน้ากากนะคะพี่นกก็มีหน้ากาก <laughs> แต่ตอนนี้พูดอยู่นะก็เลยไม่ใส่